หรือสร้างวางเรื่องประเทืองอัญชัน เรื่อง การแก้แค้นของเอื้อย
ชื่อเด็กชายพุทธิพงศ์ครับ
เอาดีไหมเอาไหมเอาไหม
การแก้แค้นของเอื้อย
แก้แค้น
มีครอบครัวหนึ่งอยู่กันสองแม่ลูก ชื่อว่า ผานแสง
อ่ะ
ที่มีลูกติดหนึ่งคนชื่อว่าเอื้อยและแม่ขนิษฐา และลูกอีกคนขนิษฐีแต่แม่ไม่ชอบลูกติด ผานแสง เลย จ้างรีบวางแผนที่จะฆ่าด้วยการวางยา แปลงโทใส่หิน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เอื้อยไม่รู้ตัวจึงไปตักน้ำในป่าตามปกติ ดันได้พบกับเศรษฐีที่กำลังเดินเล่นในป่า
เศรษฐีเดินเล่นในป่า
สองคนเจอหน้ากัน
รักกันเลย
จึงมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันและกันอย่างมีความสุข เมื่อเอื้อยเห็นขนิษฐายืนอยู่หน้าบ้านทั้งสองได้เห็นเอื้อย ได้อยู่กับเศรษฐีทำให้ทั้งสอง แม่ลูกอิจฉาและจะวางแผนฆ่าเอื้อยอีกครั้ง เขาได้ไปหาพระเจ้า
ไปเดินป่า
พรหมทัต ได้ให้ไปฆ่าเอื้อยแล้วก็ฆ่าสำเร็จ
อ่ะส่งซิก
แต่ก่อนเอื้อยจะตายเอื้อยได้พบกับ เทวดาแล้วก็ได้พรจากเทวดา ว่าจะ สามารถแปลงร่างได้ เอื้อยได้เกิดใหม่เป็นอัญชันและได้แปลงร่างเป็นมนุษย์ ไปแก้แค้น ขนิษฐาขนิษฐีและได้
เราซ่อนไม่เห็น
สุดท้าย
แหละ
ข่าวก็แพร่ไปว่าขนิษฐาขนิษฐีวางแผนฆ่าเอื้อย เปรียบเหมือนกำแพงมีหูประตูมีช่อง สุดท้ายความลับก็รั่วไหล แล้วเอื้อยก็ได้แปลงร่างเป็นต้นไม้ ในสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
จัดทำโดยนายหันแสงชาญปอง เด็กชายปัญญวุฒิลังกา นายปรีชาลุงตา เด็กชายพุทธิพงศ์ศักดิ์เจริญชัยกุล ครูผู้สอนวิชาท23101 ครูฐิติยาพรพิภาค และครูจิราพัชรฟักรักษา